บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับวันนี้ก็ผมมาเย็นนิดนึงนะครับเนื่องจากติดภารกิจจริงๆนะฮะแต่เราก็ยังไม่ละทิ้งกันในส่วนหน้าที่ของตรงนี้นะครับช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเรานำเสนอคู่เอกวันนี้ครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล นะครับคู่ดึกเลยทีเดียวแล้วก็ ทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับบาเยิร์น มิวนิคเจอกับอาร์เบไลป์ซิกนะครับแล้วก็ ลาลีกาสเปนครับบาร์เซโลนาเจอเกตาเฟ่นะครับเราคัดกันมา3คู่หวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านทุกคนนะวันนี้ก็มาดึกนิดนึงเลยเดี๋ยวเรารีบนะครับ วิเคราะห์แล้วก็รีบลงเนี่ยหวังว่าเพื่อนๆก็จะให้การสนับสนุนกันอยู่นะครับเช่นเคยครับบอลคู่นี้นะครับทายผลนะฮะถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวครับทายถูกรับฟรี100 บาทนะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราด้วยนะครับเมื่อคืนเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นครับชนะแค่ 2-1 นะครับไม่สามารถก้าวผ่านในเรื่องของราคาครับส่วนตัวผมเนี่ยเต็งโบโลญาไปนะครับก็ถือว่าเลือกถูกคู่ว่างั้นเถอะโซซิดัด นะครับวิ่งไปที่สกอร์สูง นะก็ถือว่าได้กินครับแพ้1-3เลยทีเดียวนะเมื่อวานสเต็ปผมแตกด้วยนะครับได้เต็มโบโลญาได้เต็มสูงเรโซซิดัดแล้วก็สูงเลเวอร์คูเซ่นเจ้าไป1คู่นะครับก็ถือว่าเมื่อวานเนี่ยเอาตัวรอดไปได้ดีนะสำหรับใครที่ติดตามกันนะเดี๋ยววันนี้ถ้าใครที่ติดตามกันเดี๋ยวนะครับส่งทีเด็ดให้เช่นเคยนะครับดังนั้นไปลุยกันเลยสำหรับวิเคราะห์บอลคู่นี้นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลครับวันนี้ราคาที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวครับเปิดมา1ลูกไหลเป็นลูกครึ่งนะดังนั้นทำให้นะตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลนะครับใกล้เตะแล้วด้วยอาจจะมีโอกาสมากกว่าในเกมนี้ที่จะเอาชนะนิวคาสเซิลนะซึ่งนิวคาสเซิลในเกมเยือนก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับใน เกมของอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับที่3นะมี55แต้มฮะวันนี้ถ้าใครชนะเนี่ยขยับนะครับขึ้นไปเทียบเคียงกับซิตี้นะครับอาจจะขยับโยกก่อนเลยนะฮะส่วนนิวคาสเซิลครับวันนี้ถ้าชนะก็อาจจะอันดับขยับพอสมควรอยู่อันดับที่8นะครับเกมในบ้านของทางด้านของอาร์เซนอลอยู่อันดับที่3ของลีกนะดูดีสุดๆนะครับส่วนนิวคาสเซิลเกมเยือนเนี่ยอยู่อันดับที่นู่นเลยนะครับมันไม่ค่อยดีนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยฮะอยู่อันดับที่14เกมเยือนชนะแค่3เกมจาก12เกมฮะ ไม่สู้ดีเอาซะจริงๆนะฮะสำหรับแฟนบอลของนิวคาสเซิลในเกมเยือนนะอาจจะล่อแร่กันนิดนึงนะครับนี่นะฮะเกมเยือนของอาร์เซนอลนะเกมเหย้าของอาร์เซนอลมีโอกาสชนะ 75% นะฮะส่วนเกมเยือนของ ทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยมีโอกาสชนะ 25% นะครับทั้งคู่เจอกันในนัดแรกนิวคาสเซิลกดไปได้ก่อนนะครับในบ้านของนิวคาสเซิลนะ 2-0 ก่อนหน้านี้ในซีซั่นที่แล้วครับนะฮะ2021 นะ 2022โอ้เกมนี้เป็นเกมแรกนะครับเพื่อนๆในซีซั่นนี้นะ นะครับในซีซั่นที่แล้วเนี่ยบ้านใครบ้านมันครับ 2-0 จบสกอร์เดิมเลยนะครับวันนี้อาร์เซนอลได้เตะมาเล่นในบ้านอีกครั้งเนี่ยด้วยราคาต่อเดิมๆเลยนะครับลูกกว่า ลูกควบแบบนี้นะครับแต่วันนี้ไหลเป็นลูกครึ่งก็ถืออย่างว่าก็ต้องอาร์เซนอลดูดีกว่านะครับภาพรวมแล้วอาร์เซนอลดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะ10 นัดหลังอาร์เซนอลกดไปถึง7เกมนะครับแล้วก็ฟอร์มของอาร์เซนอลเพิ่งแพ้ปอร์โต้มาด้วย นะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็โอ้โหไม่เอาอ่าวเลยจริงๆฮะสำหรับในนัดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ในลีกชนะรวดมา5เกมติดฮะก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวสำหรับในลีกนะ5เกมหลังนะครับมีชนะพาเลซนะฮะฟอเรสต์รวมถึงลิเวอร์พูลด้วยนะครับเวสต์แฮมครับนัดล่าสุดกดเบอร์ลี่ไปถึง 5-0 นะครับพักหลังมาในโหดนะโหดจัดจริงๆฮะสำหรับอาร์เซนอลนะฮะส่วนนิวคาสเซิลนะฮะก็5หลังนัดเพิ่งพลิกฟอร์มกลับมานะครับก็โชว์ผลงานได้ดีขึ้นมาถนัดตาก่อนหน้านี้อาจจะมีวูบไปบ้างเนื่องจากนักเตะมีการบาดเจ็บเยอะ นะครับ50เกมหลังชนะ4เสมอ2แพ้ไป4นะครับทำเงินได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเกมเยือนเนี่ยฮะค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะถ้าพูดตรงๆนะฮะสำหรับนิวคาสเซิลนะเพิ่งมาดีในช่วงหลังนะครับแล้วก็เป็นบอลถ้วยด้วยในลีกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดูดีเลยนะครับเพิ่งมาชนะวิลล่ากับฟอเรสต์แค่นั้นเองนะครับส่วนอาร์เซนอลในบ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับแพ้ให้กับเวสต์แฮมแค่นั้นเองก็ถือว่าเนี่ยครับมันต่างกันเยอะพอสมควรนะสำหรับฟอร์มณเวลานี้นะครับก็อาร์เซนอลนะฮะเล่นในบ้านลูกควบทำเงิน2เกมจาก5เกมครับส่วนนิวคาสเซิลไปเยือนแบบนี้เนี่ยนะครับไม่แทบจะไม่ทำเงินเลยนะวันนี้นะครับก็ต้องลุ้นกันดูนิดนึงว่าตัวผู้เล่นเนี่ยจะมีใครลงกันบ้างนะครับไปดูในแง่ของผู้เล่นนะอาร์เซนอลวันนี้มาร์ติเนลลี่ครับทอสซาอาจจะยืนยาวนะตอนนี้อาจจะเป็นกำลังหลักสำคัญแทนทางด้านของ กาเบรียลเจซุสเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังไม่ผมคิดว่ายังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับบุกโยซาก้าทำผลงานได้ดีครับในช่วงเวลานี้นะครับเช่นเดียวกับเอเดกาดแล้วก็นะครับดิแคนไรท์ด้วยนะครับไคฮาเวตก็ยังคงลุ่มๆดอนๆนะฮะส่วนแผงหลังก็ไม่น่าจะมีปัญหาเยอะนะครับมากาเยสทำผลงานได้ดีด้วยนะครับชาริบานะครับเบนไวท์รวมถึงไคเวอร์นะฮะผู้สับตูเวนดาบิดรายานะครับแผงหลังในนัดล่าสุดที่เจอกับปอร์โต้น่าเป็นชุดนี้นะครับถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะดูดีสักเท่าไหร่เหมือนกัน นะครับเกมในแดนหน้าเนี่ยถ้าเป็นทอซาผมคิดว่ามัน อาจจะมีตรงจุดด่างเพราะว่าอยู่นิดนึงเหมือนกันนะฮะถ้าเทียบจังหวะเข้าฮอตจริงๆเนี่ยนะครับมันเทียบกับเจซุสเนี่ยอาจจะดู drop ๆลงไปนิดเดียวนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าแทนกันได้นะฮะคนละสไตล์เหมือนกันทอซาเป็นนักลากที่ดีนะผมคิดว่าน่าจะนำไปเล่นริมเส้นได้ดีมากกว่าในตำแหน่งนี้แต่คือมันหาใคร มาแทนไม่ได้แล้วหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันในตำแหน่งนี้นะครับก็ตัวอื่นก็ไม่มีปัญหานะฮะก็มีกาเบรียลเยซุสปาเตเจ็บอย่างเดิมอยู่แล้วนะครับโทมิยาสุเพิ่มเติมเข้ามานะครับไม่รู้ว่าในแดนหน้าเอ็นเคเทียหรืออะไรเนี่ยมันทดแทนไม่ได้จำเป็นต้องใช้ทอสซายืนในตำแหน่งนี้เลยเหรอนะครับผมก็เริ่มมาตั้งข้อสงสัยกับมิเกลเตต้าเหมือนกันในจุดนี้นะครับส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลครับมิเกลอเมรอนนะครับแอนโทนีกอร์ดอนนะครับแฮร์รี่บาร์นนะไมลี่นะครับกีมาไรท์รวมถึงรองสตัฟนะครับยืนครบนะฟอเบนชาครับโบสแมนทิปเปียนะครับแดนเบิร์นรวมถึงผู้สับตูดูบัฟกา นะครับนิวคาสเซิลพักหลังมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องเกมรับเนี่ยมีปัญหาแน่ๆฮะ หลังจากที่มันมีอาการบาดเจ็บเยอะหลายๆตัวเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำให้การหมุนเวียนนักเตะเนี่ยนะครับมันหมุนไปเรื่อยๆจนขาทีมเนี่ยขาดเสถียรภาพเขาเรียกว่าขาดสมดุลนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับโมเมนต์ของทีมมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตัวบาดเจ็บมันเยอะจริงๆฮะปีนี้นะแล้วก็กองหน้าอย่างอีชาร์กเนี่ยกระดูกยุงจริงๆนะครับจาคอบเมอร์ฟี่นี่ก็ไม่น่ากลับมาแล้วมั้งนะฮะ ตัวที่นะครับน่าจับตามองก็นะครับถ้าลุ้นให้กลับมาเร็วๆเนี่ยผมว่าเป็นโจริงตันนะครับรวมถึงโจวิลล็อกแล้วก็คาร์ลวิลสันเนี่ยนะฮะกำลังโชว์ผลงานได้ดีแล้วมีบาดเจ็บแบบนี้ก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน นะครับดังนั้นภาพรวมแล้วผมว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลได้เปรียบแน่ๆฮะ ถ้าพูดถึงฟอร์มร้อนแรงนะแต่ในนัดล่าสุดเป็นบอลถ้วยที่เจอปอร์โต้เนี่ยเอาอาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ฟอร์มของนักเตะนะครับบุคโยซาก้ากดไปแล้ว12ครับอิชากดไป10วันนี้เจ็บนะฮะแอนโทนีกอร์ดอนไปเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาอีกนะฮะทอซากดไป7นะครับเนี่ยฮะคาร์ลัมวิลสันนะ ก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับว่าตัวเบิกสกอร์เนี่ยอาจจะดูเหลื่อมๆกันนะครับภาพรวมของทีมเนี่ยนะฮะอาร์เซนอลตอนนี้กดไปแล้ว58ประตูนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยกดไปทั้งสิ้นนะครับผมขอดูนิดหนึ่งนะฮะหายากลายตาอะไรไม่รู้นะฮะตอนนี้นิวคาสเซิลกดไป53นะครับก็ถือว่าไม่ได้เหลื่อมกันเยอะสักเท่าไหร่เหมือนกันฮะสำหรับในจุดนี้นะก็เปอร์เซ็นต์การสร้างสรรค์โอกาสอาร์เซนอล 16.8 ฮะนิวคาสเซิล 14 นะครับดูแทบจะเป็นรองเกือบทุกอย่าง นะสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลนะฮะเพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะเกมในวันนี้จะออกขาดในเรื่องของราคาหรือเปล่า นะครับแต่ผมคิดว่าพักหลังมาเนี่ย นิวคาสเซิลกลับมาโชว์ผลงานได้ดีบ้างนะครับไปดูรายละเอียดต่อไปครับออปต้านาไรครับจำลอง 10,000 เกมนะฮะเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยนะฮะอาร์เซนอลมีโอกาสชนะถึง 55% ครับนิวคาสเซิลแค่ 19.7 แค่นั้นเอง นะครับเช่นเดียวกับ FC Table ครับ72 เลยฮะนิวคาสเซิลมีโอกาสแค่ชนะ 11 เกมเยือนของนิวคาสเซิลไม่ดีนะครับแต่เพิ่งมาดีแค่นั้นเองนะครับส่วนทางด้านของสปอร์ตโมฮะเกมนี้นะครับเนี่ยฮะก็กาเบรียลเยซุสบาดเจ็บจริงๆนะครับซินเซนโกโทมิยาสุด้วยนะครับก็ต้องลุ้นกันดูนะครับน่าเป็นคายฮาเวตที่ถ้าคายฮาเวตมายืนหน้าเป้าอย่างนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะเนี่ยครับเขาก็ยังคงมองว่าไม่ขาดเกมนี้เนี่ย 2-1 อาร์เซนอลอาจจะดูเริ่มแผ่วลงละนะครับ เดอะฮาร์ดแท็กเกิลให้ความเห็นว่าเกมนี้เนี่ยนะครับคายฮาเวตน่าจับตามองให้ 2-1 เช่นเดียวกันนะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะเดอะแม็กพายนะครับหรือว่านิวคาสเซิลเนี่ยกลับมาโชว์ผลงานได้ดีนะ แล้วก็อย่างไรก็ตามครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นที่จะมาต่อกรกับอาร์เซนอลที่มันค่อนข้างที่จะดุดันในช่วงนี้ดังนั้นเกมนี้แค่ 2-1 ครับ นะส่วนทางด้านของเดอะสแตนดาร์ดให้ 3-1 นะครับยังคงมองว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลนะฮะ แฟนบอลของนิวคาสเซิลนะนิวคาสเซิลตูนนะครับบอกว่าเกมนี้นิวคาสเซิลจะแพ้ถึง 3-0 นะครับอาจจะเละเทะกันเลยทีเดียว นะสำหรับเกมนี้น่าจะไม่รอดครับนะฮะลอนดอนนะครับฟุตบอลดอทลอนดอนนะครับบอกว่าเกมนี้บุคโยซาก้าจะยิงประตูแล้วก็ทั้งคู่ยิงประตูได้กดสูงได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับแล้วก็อาร์เซนอลสเตชันครับบอกว่าอาร์เซนอลจะชนะแค่ 2-1 นะวันนี้สกอร์ยอดฮิตผมคัดไล่เรียงมาเนี่ยเว็บที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็มี 2-1 นะครับส่วนทางด้าน 90 Minutes ให้ 3-0 เลยทีเดียวครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับสปอร์ตเคด้าให้ 3-1 นะครับวิ่งสกอร์สูงได้นะถ้าอย่างนี้นะครับส่วนสิงห์เดิมพันเนี่ย นะครับมองเกมนี้ 60-40 นะครับก็ยังคงไม่ไว้ใจอาร์เซนอลเยอะสักเท่าไหร่ ผมคิดว่าลูกครึ่งเนี่ยนะฮะอาร์เซนอลก็ยังคงตื้อๆตันๆอยู่นะช่วงเวลาที่เกมที่ผ่านมาดังนั้นเกมนี้ผมคิดว่ามีโอกาสนะที่นิวคาสเซิลจะต่อกรได้ดีนะครับวันนี้ผม มองว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะไม่แพ้ราคานะแต่น่าจะแพ้แน่แหละฮะแต่อาจจะไม่แพ้ราคากับลูกครึ่งแบบนี้น่าสนใจฮะสำหรับคู่นี้วันนี้ผมอาจจะสรุปเร็วนิดนึงนะเนื่องจากผมมาดึกจริงๆนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่า นิวคาสเซิลสู้ได้นะครับด้วยแบบฟอร์มใน 5-6 นัดหลังมาเนี่ยเริ่มมีทรงกลับมาละสำหรับนิวคาสเซิลนะส่วนอาร์เซนอลเล่นดีจริงๆแหละฮะแต่ว่ายังคง ผมคิดว่ายังคงไม่ขาดเกมนี้นะผมมองด้วยสถิติในช่วงเวลาหลังแบบนี้นะครับฟันธงที่นิวคาสเซิลนะฮะ คู่ถัดไปนะครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจออาร์เบไลป์ซิกนะครับราคาสวิงมากๆเลยฮะเพื่อนๆมีบางนัดบางเกมเนี่ยบางสำนักนะครับไหลลงก็มี ไหลลงนะฮะบางสำนักก็ไหลขึ้นนะฮะ12 เบ็ดไหลจากลูกครึ่งลงมาเหลือครึ่งครบลูก บ้าไปแล้วนะครับคือบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยบอลมันเปลี่ยนโค้ชไงนะครับปลดโทมัสทูเคิลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันว่านะฮะ จะไปในทิศทางไหนต่อเหมือนกันนะครับโอ้แฮร์รี่เคนนี่ยืนงงในดงตีนเลยนะฮะก็อัตราการต่อรองเจ้าบ้านแน่ๆแล้วฮะได้เปรียบนะครับเนื่องจากตัวนักเตะก็ยังคงดีกว่านะส่วนอาร์เบไลป์ซิกปีนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับบาเยิร์นอยู่อันดับที่2ฮะตามตอนนี้ตามไป11แต้มแล้วมั้งถ้าวันนี้ไม่ชนะอีกผมคิดว่ามีปัญหาแน่ๆฮะส่วนอาร์เบไลป์ซิกอยู่อันดับที่5ของลีกนะครับเกมเยือนมีโอกาสชนะ 40% นะฮะส่วนบาเยิร์นมิวนิกในบ้านมีโอกาสชนะถึง 81% ราคามันสวิงจริงๆนะครับราคานะ ฮะเกมที่เจอกันในนัดล่าสุดเสมอกัน 2-2 ก่อนหน้านี้นะครับบอลถ้วยซูเปอร์คัพเนี่ยแพ้ให้กับไลป์ซิกถึง 3-0 นะครับพักหลังมาไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่เหมือนกันสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ภาพรวมเลยก่อนหน้านี้ก็โชว์ผลงานได้ดีพอสมควรครับ4นัดจาก10นัดหลังสุดที่ชนะเสมอ4แพ้ไปแค่2แค่นั้นเอง นะครับฟอร์มของบาเยิร์นแพ้มา3นัดรวดในทุกรายการนะครับแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับรวมถึงแพ้โบคุมในนัดล่าสุดเนี่ยเป็นปัญหาเลยนะครับแล้วก็แพ้ลาซิโอในรอบ16ทีมด้วยนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมีปัญหาจริงฮะยังคงไม่ทำเงินเลยนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่ทำเงินตอนนี้มา7เกมติดแล้วอ่ะมีปัญหานะถ้านัดนี้ไม่ทำอีกเหนื่อยเลยส่วนอาร์เบไลป์ซิกชนะ 2-0 ครับกับกัดบักนะฮะส่วน UCL แพ้ให้กับเรอัลมาดริดนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า UCL เนี่ยเหนื่อยจริงๆฮะมาเจอกับเรอัลมาดริดในชุดนี้นะสำหรับไลป์ซิกแต่ภาพรวมแล้วก็อาจจะลุ่มๆดอนๆกันบ้างนะครับสำหรับช่วง 5-6 เกมหลังที่ก่อนหน้านี้นะครับก็มีแพ้กันบ้างนะครับแพ้ไปถึง4เกมนะครับก็อาจจะ อาจจะมีบางช่วงบางมุมที่มัน down ลงไปเหมือนกันสำหรับอาร์บีไลป์ซิกนะครับตัวผู้เล่นวันนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะก็บาเยิร์น มิวนิกนะครับแฮร์รี่เคนโทมัสมุลเลอร์ครับซาเน่นะครับมูเซล่ากอเรสกานะครับแล้วก็ปาโรวิกนี่นะครับคิมินแจนะโจชัวกิมมิชนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นนอยเออร์นะครับพร้อมแน่นอนนะฮะส่วนไลป์ซิกนะครับวันนี้มา 4-4-2 ปกติ 4-2-2-2-2 นะครับตัวที่น่าจับตามองก็คงเป็นโอเปนด้าเลยฮะที่กดประตูได้เยอะเหมือนกันกับตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับซาบี้ไซมอนเนี่ย นะครับยิงอุตลุด นะไม่ได้ยิงอุตลุดผมชอบมันวิ่งฮะ วิ่งเป็นม้าศึกเลยอะสำหรับตัวนี้นะครับวูสกอร์เขาให้ความเห็นเกมนี้ว่านะครับจะจบ 3-1 นะครับผมคิดว่าก็ยังคงมีโอกาสนะเกมในวันนี้บอลเปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับแผงหลังอุปาเมกาโน่โดนแบนไป นะครับตัวอื่นก็บาดเจ็บเยอะด้วยนะฮะสำหรับทางด้านของบาเยิร์น มิวนิกนะดังนั้นเกมนี้ผมคิดว่านะฮะผมมองว่าครับ1ลูกสำหรับบาเยิร์น มิวนิกไม่น่าจะเป็นงานยากนะครับแล้วก็บอลเปลี่ยนโค้ชด้วยต้องดูทิศทางด้วยว่าเกมนี้เนี่ยจะออกมาในทิศทางไหนเหมือนกันนะครับแต่ภาพรวมแล้วผมคิดว่าบาเยิร์น มิวนิกก็ยังคง มีดีกว่านะคู่นี้ผมฟันธงที่บาเยิร์น มิวนิกนะครับ อีกคู่หนึ่งนะฮะผมนะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านมาเยือนรับการมาเยือนเกตาเฟ่ครับปีนี้ปีส่งท้ายของชาบี้ นะครับเขาน่าจะลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกควบครับวันนี้เปิดมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสูงต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ครับพักหลังมาเซโลนาเนี่ยไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่นะฟอร์มนะฮะอยู่อันดับที่3ของลีกครับปีนี้นะครับเกมเหย้าเนี่ยโอกาสชนะถึง 69% นะฮะส่วนเกตาเฟ่เกมเยือนเนี่ยนะครับมีโอกาสชนะแค่ 7% เองนะครับเนื่องจากชนะแค่เกมเดียวจาก13เกมน่าจะแพ้แน่ๆแล้วฮะสำหรับราคาที่เปิดมาแบบนี้แต่ว่าจะกินราคาหรือเปล่าเหมือนกันนะครับเกมในการเจอกันในนัดล่าสุดครับในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาน่าเป็นเกมแรกเลยนะฮะเสมอ 0-0 กินไม่ลงเหมือนกันครับ5นัดหลัง บาร์เซโลนาไม่สามารถทำเงินกับเกตาเฟ่ได้เลยนะจบที่เสมอไปถึง3เกมฮะ นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ชนะแหละแต่ว่าไม่ทำเงินแค่นั้นเองสำหรับบาร์เซโลนานะครับ ฟอร์มของบาร์เซโลนาเพิ่งเสมอนาโปลีมา 1-1 นะครับออกนำก่อนแล้วโดนนาโปลีตามตีเสมอนะครับแต่ว่าในลีกเนี่ยก็ยังคงชัดเจนดีเหมือนกันนะครับก็ถือว่า10นัดหลังแพ้ให้กับบียาร์เรอัลกับทางด้านของคิโรนาแค่นั้นเองนอกนั้นนะครับฟาดเรียบทั้งหมดเลยนะก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีแหละแต่ว่าในเรื่องของราคาก็อีกเรื่องนะในการทำเงินอาจจะไม่ดีครับนะฮะส่วนทางด้านเกตาเฟ่ทำเงินมา3นัดติดครับเสมอบียาร์เรอัลฮะชนะเซลตาบิโก้ครับเสมอเบติสในเกมเยือนนะครับเกม ในลีกเนี่ยนะครับของเกตาเฟ่ก็ถือว่าดูดีนะปีนี้นะครับเกินคาดเลยทีเดียวนะฮะเมสันกรีนวูดก็โชว์ผลงานได้ดีหลายๆตัวด้วยนะครับในแง่ของการทำเงินนะฮะก็ไม่มีปัญหาใดๆสำหรับทั้งคู่ตัวผู้เล่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับบาร์เซโลนาเป็นตัวบาดเจ็บตัวเดิมอยู่แล้วนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ตัวที่คาดว่าน่าจะลงครับเปดรี้นะครับโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้ชามานนะครับรวมถึงกุนโดกันนะฮะโรเมโรนะครับเฟงกี้เดจองน่าจะย้ายนะฮะสำหรับตัวนี้นะอาราโคนะครับ กุนเด้นี่นะครับเจ้ากอนเซโลนะครับแล้วก็สเตเกนนะครับส่วนทางด้านเกตาเฟ่นะครับมายอรัลนะครับตัวนี้น่าจับตามองจริงๆครับเช่นเดียวกับมาต้าด้วยนะครับมิลล่านะครับแล้วก็นี่ครับเมสันกินวูดนะแต่คงเลือดร้อนชอบโดนใบแดงอ่ะเกมเยือนของเกตาเฟ่นะ สองเล่นโดน2นัดแบน2นัดอ่ะนะครับเรียบร้อยในเกมเยือนอ่ะไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับตัวบาดเจ็บก็ไม่มีปัญหาทั้งคู่นะผมคิดว่าน่าจะต่อกรกันได้ดีครับบาซ่าก็ยังคงน่าฝากความหวังไว้ก่อนเกมนี้ 2-1 นะครับเนี่ยฮะมาโยรัลกดไปแล้ว15นะผมคิดว่าเกมนี้บาซ่ากุมความได้เปรียบเลยฮะเล่นในบ้านเคาะไปเคาะมาผมคิดว่า 2-0 น่าจะมีให้เห็นซึ่งเนื่องจากเกตาเฟ่เกมเยือนไม่ดีเอาซะจริงๆฮะไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆเลยเกตาเฟ่เกมเยือนค่อนข้างห่วยแต่ถ้าในบ้านเนี่ยไปเกตาเฟ่ได้เลยนะวันนี้บาร์เซโลน่าได้เล่นในบ้านด้วยนะครับต้องเข็นกันหน่อยสำหรับราคาที่ออกมานะครับดังนั้น3ทีมที่น่าลงทุนของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันนี้อาจจะสรุปเร็วนิดนึงฮะนิวคาสเซิลบาเยิร์น มิวนิคแล้วก็บาร์เซโลน่านะครับรวดเร็วรวดรัดตัดตอนนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะให้การสนับสนุนช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้มาสายขออภัยจริงๆนะครับสำหรับใครที่ติดตามกันเดี๋ยวผมส่งทีเด็ดให้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ล่ำๆรวยๆเฮงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันนะฮะสวัสดีครับผม